น้องผึ้งน้องแฮร์รี่
นี่น้องผึ้งที่พี่ถ่ายรายการที่ว่าสามีเพิ่งเสียไป
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็
โอ้วันนี้เจอ ไม่ผมอ่ะเป็น
<laughs>
เอฟ ซี ช่องเขาแล้วก็ติดตามชอบดูรถ
อ๋อ เฮียเป็นเอฟ ซี ผมด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่พี่ดูอยู่ก็เห็นได้บ้านแล้วมีที่อยู่ที่พี่เต้
ได้อยู่ที่อยู่อยู่ที่บ้านใช่ใช่ครับอยู่ที่บ้านครับ
จิตใจดีมากคนนี้บอกให้เลยสุดยอด
<laughs> ขอบคุณมากครับ
เขา จิตใจดีแล้วก็ช่วยเหลือสังคมมาตลอด ทำไมผมดูคลิปคุณตลอดรู้ไหม
ครับ
คุณเป็นคนที่ขายรถแบบไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
คุณขายรถแบบ อะไรไม่ดีคุณแฉรถตัวเองอ่ะมีใครเขาขายแบบนี้เขาต้องปกปิดคนอย่างเงี้ยเขาขายจากหัวใจ
ครับ
ราคาก็ถูกกว่าท้องตลาด
แฟนพันธุ์แท้เลยเนี่ย
แนะนำเพื่อนอยากได้รถ Fortuner ติดต่อไปรถขายไปแล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะทุกคนครับเข้ามาแล้วทุกคนครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์นะฮะกดแชร์นะฮะกด subscribe ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจผมด้วยนะฮะทุกคนครับวันนี้นะฮะทุกคนครับมีหลายๆคนโทรมานะฮะเขาอยากจะให้ผมลองขับ Almera สีแดงที่ผมเคยให้น้องผึ้งไปใช้ฮะและตอนนี้ก็ยังไม่มีรายได้อะไร
ใช่ ๆ
แล้วก็เอาคันนี้ไปส่งลูกทุกวัน
ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างแฮร์รี่
ก็โอเคค่ะดีสบายดี
สบายดี เดี๋ยวถ้าเกิดว่างๆวันไหนเดี๋ยวว่างเดี๋ยวไปเยี่ยม
ค่ะ
นะ
ค่ะ
เออ ลองดูคันนี้ไหมสนใจไหม
ก็ดี
เอาไปขับก็ได้ขายอยู่ที่หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพันเอง
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าผึ้งมีลูกค้าผึ้งก็เอาไปขายได้ อืมเดี๋ยวก็แบ่งแบ่งกำไรให้ผมไม่ได้เจอน้องผึ้งกับน้องแฮร์รี่มาประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับทุกคนครับวันนี้นะฮะ ผมจะพาทุกคนฮะไปลองขับ Almera สีแดงนะฮะปี สองพันสิบสอง นะอีโก้คาร์คันนี้นะฮะเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันฮะทุกคนครับก็เป็นรถที่น่าใช้คันหนึ่งนะฮะมีหลายๆคนโทรมานะฮะเดี๋ยวผมไปลองขับมันเครื่องดีไหมเกียร์ดีไหมแล้วสำคัญฮะช่วงล่างดีไหมฮะเวลาวิ่งนะฮะมันปกติไหมสำคัญเลยนะครับทุกคนครับรถคันนี้นะฮะผมบอกเลยว่ารถเป็นรถประหยัดน้ำมันฮะคันนี้ผมเชื่อว่าราคาตอบตอบโจทย์ได้นะฮะเพราะว่าราคาค่อนข้างจะประหยัดนะฮะแสนกว่าบาทฮะไปทุกคนครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนฮะไปดูลองขับนี่โอเคไหมไป หลายๆคนที่กำลังหารถประมาณนี้อยู่นะครับอีโก้คาร์นะผมเชื่อว่ารถอีโก้คาร์นะเป็นรถที่ค่อนข้างจะ save น้ำมันนะฮะทุกครับ เดี๋ยววันนี้ฮะผมจะพาทุกคนนะฮะไปลองรถ Almera นะฮะปี สองพันสิบสอง คันนี้นะฮะผมเชื่อว่ารถคันนี้มันตอบโจทย์ได้นะ นี่คันนี้เลยฮะทุกคนครับคันนี้เลยครับที่ว่าผมรีวิวไปครั้งที่แล้วนะฮะคันนี้ก็คือ Almera ปี สองพันสิบสองฮะคันนี้สีแดงนะ คันนี้เป็นสีแดงฮะคันนี้ก็ถ้าพูดถึงสภาพรถของเขาฮะคือเดิมหมดเลยนะฮะทุกครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปหาน้องผึ้งกับน้องแฮร์รี่หน่อยว่าทำอะไรกันฮะ เดี๋ยวจะรีวิวคันนี้นิดหนึ่งนะฮะลองขับนิดหนึ่งนะ ไปลองไปดูน้องเขาก่อนหน่อย สวัสดีครับแฮร์รี่สวัสดีครับโหไม่ได้เจอกันนานเลยทำอะไรอยู่ กินมาม่าโอ้โหแล้วแม่หนูลูกอ่ะผึ้งสวัสดีครับสวัสดีครับเป็นไงมั่งสบายดีเนาะ
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
สวัสดีค่ะ จะต้มมาม่าให้เฮลี่
ต้มมาม่าเหรอ
ค่ะ
ชอบกินมาม่าเหรออันนี้มาม่าที่ลุงซื้อให้ใช่ป่ะโหยังไม่หมดอีกเหรอหนานแล้วนะเออแล้วผึ้งทำอะไรอยู่ทุกวันนี้ครับ
ก็ขับโบ๊ทนะคะ
ขับโบ๊ทแล้วคุณยายอ่ะ
ยายเขากลับกรุงเทพไปทำงาน
เอาไปทำงานที่กรุงเทพเพราะอยู่ที่นี่เอ่อไม่มีรายได้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อเออผึ้งขับรถก็โอเคไหม
ก็โอเคอยู่ โอเคพอพออยู่ได้
พออยู่ได้ อ่ะวันนี้เดี๋ยวลุงพาไปกินข้าวไหม อันนี้เก็บไว้ก่อนเลยเก็บไว้เลยอ่ะเก็บไว้เก็บไว้รองเท้าหนูลูก อ่ะไปเอารองเท้ามาลูกไปเอารองเท้ามา นี่ฮะคันนี้นะฮะคันนี้ก็พูดถึงคนก็ถามหาเยอะนะ Almera ปีสองพันสิบสองคันนี้นะฮะ พูดถึงรถสวยครับรถมีเสน่ห์ฮะ คันนี้ได้เดิมหมดเลยครับทุกคนครับได้เดิมหมดเลยนะฮะ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาทุกคนฮะขับคันนี้แล้วก็จะพาน้องเอ่อ เอ่อน้องผึ้งน้องแฮร์รี่นะฮะ ไปทานข้าวด้วยร้านนี้ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะแล้วก็ร้านนี้ค่อนข้างจะดังด้วยนะครับทุกคนครับ เมื่อกี้ก็เห็นน้องแฮร์รี่กินมาม่าใช่ไหมเดี๋ยวพาขับคันนี้ไปแล้วก็รีวิวไปแล้วก็ไปหาอะไรกินนะฮะนี่ ร้านนี้ค่อนข้างจะดังนะแฮร์รี่แฮร์รี่ แฮร์รี่มานี่ลูก นี่เดี๋ยวลุงจะพาไปกินร้านนี้ครับลูก เนี่ยเนี่ยนะที่เขาส่งเพจมาให้เนี่ยร้านเนี้ย ร้านติดมัน นี่นี่นี่ร้านนี้เลยนะฮะนี่เพจนี้ค่อนข้างจะดังมากเนี่ยอาหารเนี่ยโหน่ากินไหม น่ากินไหม <laughs> ดูกันน่ากินไหม น่ากินมากเลยฮะนี่ ร้านนี้ค่อนข้างจะดังมากครับทุกคนครับคนเยอะด้วยนะครับ นี่ร้านติดมัน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเนี่ย หนูอยากกินอะไรหนูกินเลยนะลูกนะเต็มที่เลย แต่วันนี้เดี๋ยว เรา เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยเนาะแล้วก็ รถคันนี้น่ะรถคันนี้ก็ขายไปเนาะเดี๋ยวลุงหาให้คันใหม่เนาะคันนี้ก็ถ้าเกิดพูดถึงนะฮะคันนี้นะ แล้วหนูใช้คันนี้ไปโรงเรียนทุกวันใช่ไหม ขับดีไหมลูกนั่งดีไหมดีกว่าไอ้คันโซฟิโลคันนั้นไหม <laughs> คันนั้นเป็นไง
กึบกับกึบกับ
กึบกับกึบกับ <laughs> เอาผึ้ง คันนี้ผึ้งขับเป็นไงมั่ง
ก็โอเคดีมาก
ดีไหม
ดีไปเบาดีพอ
อ่ะฮะแล้วก็ผึ้งขับเอาคันนี้ขับโบ๊ทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็พอได้ไหม วันหนึ่งได้เท่าไหร่วันหนึ่ง
ได้ก็ได้ไม่เยอะค่ะเพียงแค่แบบค่ากับข้าวสามสี่เพราะว่าเราหมดกับการเติมน้ำมัน
ได้ครับข้าว เติมน้ำมันเนาะ
ใช่น้ำมัน
อุ้ยแต่คันนี้พูดถึงก็มันก็ประหยัดนะแต่ว่าคืออย่างที่บอกแล้วว่าโบ๊ทน่ะมันมันถูกอะนะ
ใช่ถูกมากค่ะ
มันถูกมากมันถูกจริงฮะถูกมาก
เข้าไปในพัทยาร้อยสามสิบร้อยสี่สิบเอง
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถูกนะ
ใช่
แต่รถเขาก็ขับดีอะไรดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันมี เอฟ ซี หลายๆคนเขาเอ่ออยากให้พี่อ่ะลองขับคันนี้ดู
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าขายได้ขายไปเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หาใหม่หาคันใหม่มาขับเนาะ อ่ะวันนี้ผึ้งขับโบ๊ทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผึ้งขับให้พวกเรานั่งได้ไหม
ได้ค่ะ
อ้าวมาไปไปไป
เดี๋ยวขอใส่รองเท้าก่อน
อ่ะโอเคอ่ะไป เดี๋ยวหนูขึ้นรถขึ้นรถเลยไป อ่ะเดี๋ยววันนี้เราเป็นผู้โดยสารนะให้คุณแม่ผึ้งเป็นคนขับให้นั่ง <laughs> โอเค อ่ะเดี๋ยวพี่เอ่อเป็นผู้โดยสารดีกว่า
ค่ะ
โอเค วันนี้เราเป็นผู้โดยสารนะ ผึ้งผึ้ง
ฮะ
เดี๋ยวพี่ส่ง location ให้นะวันนี้ผึ้งเอ่อทำหน้าที่ของการขับโบ๊ทนะ เอาเหมาไป เดี๋ยวลองดูรถคันนี้ได้ว่ารถคันนี้โอเคไหม อ่ะไปวิ่งตาม location เลย เดี๋ยววันนี้ฮะทุกคนครับเดี๋ยวจะพาน้องแฮร์รี่ฮะ ไปกิน เนื้อย่างอร่อยๆหน่อยครับแล้วก็ลอง test รถคันนี้ด้วยฮะว่ารถคันนี้โอเคไหม
ไปเส้นเอ่อ ทางอันนี้ดีกว่านะ
ทางสุขุมวิทนะทางสุขุมวิทอ่าไปทางสุขุมวิทเลย จากการออกตัวโอเคไหมผึ้ง
ออกตัวโอเคค่ะ
ออกตัวดีเนาะเกียร์โอเคไม่กระตุกเนาะ
ค่ะ
อ่าช่วงลงช่วงล่างก็ดีนะ
ก็เกียร์ก็ดีแล้วก็เอ่อ เวลามันถึงรอบรอบความเร่งเร่งเวลาเราจะแซงอะค่ะ มันก็จะใช้เวลานิดนึงแต่พอเวลามัน
อ๋อเพราะว่ามัน
มันเข้ารอบของมันแล้วมันก็จะไหลตามตามปกติมันจะมันจะมีการที่แบบ
อ๋อ อ๋ออ๋อ
step ของมันนะคะ
ครับ ตอนนี้นะครับตอนนี้เราก็อยู่ทางเลี้ยวรถไฟฮะจริงๆแล้วร้านนะฮะวิ่งวิ่งสุขุมวิทก็ได้นะฮะทุกครับวิ่งสุขุมวิทก็ได้ฮะแต่ว่าคือเราจะไปทางลัดนะฮะเราจะวิ่งทางเลียบรถไฟนะครับเพราะว่าน่าจะน่าจะสะดวกกว่านะฮะเพราะว่าเราอยู่ซอยทุ่งกลมตั้นหมันใช่ไหม ขับก็ถือว่าประทับใจไหมถ้าเกิดว่าพูดถึงรถคันนี้
ก็ใช้ได้นะคะ
ใช้ได้เนาะ
ใช้ได้ใช้ได้ใช้ใช้ได้เลย
อืมอืม ใช้ได้เลยอะเนาะเพราะว่ารถรถแล้วที่สำคัญรถมันราคาค่อนข้างจะถูกด้วย
ใช่ ค่ะ
แสนกว่าบาทเองสามารถที่จะจับต้องได้ ถือว่านิ่มอยู่ ถือว่าโอเคเนาะแฮร์รี่เนาะ อืมถือว่าขับดี เลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายร้านติดมันครับเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะฮะร้านของเขาร้านของเขาค่อนข้างจะใหญ่นะครับร้านเนี้ยมีที่จอดรถไหม
มีค่ะ
เข้าไปข้างในนะ
แต่ที่ที่จอดกว้างนะคะ
ที่จอดกว้างเนาะ
ใช่เราก็จอดตรงนี้แหละ
หรือว่าจอดตรงนี้ก็ได้
จอดตรงนี้ค่ะกลาง
เนี่ยเนี่ยจอดตรงนี้ก็ได้ผึ้งเพิ่งจอดตรงนี้ก็ได้
ตรงนี้ นี่ค่ะเขาเรียกเองให้จอด
โอเค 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 ถึงแล้ว โอเคครับ ถึงแล้วครับ ลงเลยครับ พูดถึงคันนี้นะฮะ พูดถึงคันนี้ก็ถือว่าขับโอเคเนาะ
โอเคค่ะ
อืมขับดีฮะ นิ่มนะฮะ ขับสบาย แล้วอะไรปะราคามันไม่แพงมาก เฮลี่ถ้าเกิดว่าขายได้เสียดายไหม ไม่เสียดายเนาะ เดี๋ยวลุงก็หาให้ใหม่นะ อ่ะ วันนี้ไม่เป็นไร เดี๋ยวลุงสัญญาแล้วลุงจะพาไปกินเนื้อย่าง โอ้ยแต่ร้านเขาจัดสวยเนาะ
เอ้าพี่เต้ป่ะครับ
อ่ะ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เต้
อ๋อ ครับ
โอ้มาอุดหนุนร้านผม
มาอุดหนุนครับ มาครั้งแรกด้วย
เพิ่งมา
เพิ่งมาพาน้องมากินข้าว
อ๋ อ
เดี๋ยวนี้น้องผึ้ง น้องแฮร์รี่
นี่น้องพึ่งที่พี่ถ่ายรายการที่ว่าสามีเพิ่งเสียไป
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็
โอ้วันนี้เจอไม่ผมอ่ะเป็น
<laughs>
เอฟ ซี ดูทุกคลิปของคุณเต้เนี่ยผมดูทุกคลิป
พอดีพอดีเอ่อ เอ่อ พอดีเพื่อนๆผมเขาแชร์ เอ่อ ร้านมา คือร้านติดมัน แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นของพี่ อันนี้เปิดมานานยังครับ
แต่เพิ่งเปิดตอนเดือนกุมภา
กุมภา
วันที่หนึ่งกุมภาเพิ่งเปิดมาก็ยังไม่ค่อยบางอย่างไม่ค่อยเรียบร้อยดีก็เนี่ยน้องก็เพิ่งดูงานเนี่ยเดินมาดูน้องกำลังทำใหม่อะไรใหม่อะไรเงี้ยครับเดี๋ยวเชิญข้างในร้านดีกว่านี่น้องพึ่งใช่ไหมพี่ดูอยู่ก็เห็นได้บ้านแล้วมีที่อยู่ที่พี่เต้
อ๋อ อ๋อ ได้ได้ครับ ได้อยู่ที่ อยู่อยู่ที่บ้าน ใช่ใช่ครับ อยู่ที่บ้านครับ
จิตใจดีมากคนนี้บอกให้เลยสุดยอด
<laughs> ขอบ ขอบคุณมากครับ
เขา จิตใจดีแล้วก็ช่วยเหลือสังคมมาตลอดทำไมผมดูคลิปคุณตลอดรู้ไหม
ครับ
คุณเป็นคนที่ขายรถแบบไม่เหมือนคนอื่น
ครับ
คุณขายรถแบบอะไรไม่ดีคุณแฉรถตัวเองอ่ะมีใครเขาขายแบบนี้เขาต้องปกปิดคนอย่างเงี้ยเขาขายจากหัวใจ
<laughs> ครับ
ราคาก็ถูกกว่าท้องตลาดไม่ใช่แบบว่ารีวิวดีแล้วขายแล้วก็แล้วก็ตีหัวเข้าบ้านไม่ใช่เขาอาศัยความจริงใจมาก
ครับโอ้โหเฮีย แฟนพันธุ์แท้เลยเนี่ย
แนะ
โอ้โหโชคดีเลยเจอร้านเฮียด้วย
แนะ แนะนำเพื่อนอยากได้รถ Fortuner ติดต่อไปรถขายไปแล้วไม่ทัน
วันนี้ผมก็มาลองขับ Almera
เอางี้ เดี๋ยวพาน้องเฮนรี่ไปนั่งเราไปนั่งทานข้าววันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตนะไหนๆเจอแล้วผมขออนุญาตดูแลแล้วกันเดี๋ยวเชิญเลยเชิญเลยไม่เจอพี่เลยเจอแต่ในในจอไม่เคยเจอตัวจริงๆตัวจริงหล่อมากนะหล่อโอ้เจ๋งหล่อจริงหล่อจริง
อ๋อได้ โห โหเกรงใจยังเลย อ๋อครับ โอ้โหจริงไหม <laughs> มาสามที่ครับผมครับ
สามที่
อ๋อได้ครับได้ครับ
เดี๋ยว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 ไปนะคุณเต้เปิดบินไว้ปุ๋มเดี๋ยวผมขอดูแลไม่เป็นไร
อ่าได้ได้ได้ ครับครับครับ มาครั้งแรก
คนเยอะด้วยนะ
คนเยอะมาก คนเยอะมาก
นี่ของเราก็จะมีมีเนื้อ
คนเยอะมาก อ๋อ
มีเราจะแยกกันมีหมูมีเนื้อพวกนี้เราเราให้ลูกค้าหยิบได้เลยอยากทานเท่าไหร่หยิบไปได้ก็จะแยกแยกเอาไว้ให้ถ้าทานเนื้อเนี่ยเนื้อเรามีใบพายลิ้นพายสันไหล่สันคอพวกนี้เป็นเนื้อนอกทั้งหมดนะฮะเนื้อนอกทั้งหมดเลยนี่คุณเต้ดูลายลายเนื้อ
ครับ อ๋อ อ๋อเนื้อนอก โห
ลายเนื้อ
น่ากินไหม
ลายเนื้อนะร้องไห้เดี๋ยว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 เราไปทานกันเนาะโอ้รับรองเลยเอาไปปิ้งเอาไปย่างนะอร่อยมากอร่อยมาก
โอเคได้โอ้ อืม
เดี๋ยว แล้วก็เราควบคุมคุณภาพด้วยตู้ความเย็นเนี่ยลบแปดองศานะ
ครับ โอ้
นี่ลบแปดเนี่ยตู้
ถือว่าได้มาตรฐานมาก
เราเรา มาตรฐานมาก เราอยากเราอยากให้ร้านหมูกระทะเนี่ยคือคนทานแล้วรู้สึกถึงความสดใหม่สะอาดแล้วก็จับจับต้องได้
อืมแล้วที่นี่ก็ค่อน ครับ สะอาด ครับ
ในราคาที่มันเข้าถึง
เดี๋ยวถามนิดหนึ่งฮะ ต่อหัวหนึ่งเท่าไหร่ครับ
สองร้อยสิบเก้า บาททานได้ทุกอย่าง
สองร้อยสิบเก้าบาท
มีน้ำ refill อีกสามสิบเก้าบาทรวมแล้วเนี่ยก็จะจ่ายต่อคนก็คือแค่สองร้อยห้าสิบแปดบาท
สองร้อยห้าสิบแปดบาท
แต่ถ้าเป็นเด็กราคาเด็กเนี่ยรวมน้ำแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยยี่สิบแปดบาท
ถ้าเป็นเด็กประมาณนี้ฮะ เปิดประมาณกี่โมงเฮียครับ
สี่โมง
สี่โมงเย็น
สี่โมงเย็นสี่โมงเย็นเปิดปิดตอนห้าทุ่ม
ปิดนะครับปิด ห้าทุ่มโอ้โอเคนะ
ใช่ครับ
ได้นะ
มามานั่งได้ตลอดนะฮะห้าทุ่มเราอาจจะเริ่มเก็บแต่ถ้าเกิดลูกค้ายังทานอยู่เนี่ยผมก็เปิดลูกค้าทานเราไม่เคยเราไม่เคยไล่ลูกค้าลูกค้ากินได้ไม่อั้นเต็มที่เลยว่าง่ายๆ
อ่า อ๋อโอเคครับ
เออ
ได้เลย
วันนี้นะ
ครับผมครับ
ไหนๆคุณเต้มาแล้ว
ครับ
ผมให้น้องๆดูแลเลยปกติเนี่ย
ครับ
ถ้าลูกค้ามาลูกค้าต้องไปหยิบเองแต่วันนี้นะ
โอ้
ขออนุญาตเลยเดี๋ยวให้น้องเฮลลี่ทานทุกอย่างช่วยคุณลุงชิมหน่อยว่าอาหารร้านคุณลุงเนี่ยอร่อยจริงไหมสดจริงไหมผมคอนเซปต์เนี่ยไม่อร่อยเราให้ทานฟรี
พิเศษ อ๋อ
ของไม่ดีเราคืนเงินให้เลย
อ๋อ
นี่เรากล้าท้าสองร้อยสิบเก้าบาทเนี่ยแต่เราเรากล้าที่จะการันตีคุณภาพด้วยด้วยด้วยคำพูดนี้เลย
อ๋อ โอ้วันนี้ อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณเฮียนะ เดี๋ยวผมขอตัวชิมก่อนขอตัวชิมก่อน
ครับโยยินดีมากๆถือไปลูก เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวจะให้พนักงานเนี่ยเอามาเสิร์ฟเต็มพิกัดเลยนะพี่เต้นะ
โอเคได้ โอเคได้ปกติคือผมต้องไปถ้าเกิดมาต้องหยิบเองใช่ไหม
อ่าโอเคโอเค ต้องหยิบเอง ใช่ต้องหยิบเอง
วันนี้ได้สิทธิพิเศษ โอเค เราไม่ต้องเดิน <laughs> โอเค นั่งเลยลูกนั่งเลย โอเค นั่งเลยครับ อ่า
เป็น
โอเค
อ่ะเดี๋ยวนะ
อันนี้ อันนี้คืออ่ากระทะใช่ไหม
กระทะ
อ่ะพึ่งใส่เลย อ่ะพึ่งอยากกินอะไรพึ่งกินเลย สวัสดีครับ โอเคครับผมครับครับ
จะเป็นเนื้อห้ารายการเลยนะคะ
ครับผมครับ อันนี้คืออะไรบ้างครับ
จะเป็นเนื้อทั้งหมดค่ะ
เนื้อนะฮะ
มันจะมีพายนะคะ
อ๋อ ครับ
พาย
อ๋อ อันนี้เนื้อ อันนี้เนื้อ
ก็จะเป็นหมูค่ะ
หมูติดมันเนาะ อันนี้น้ำจิ้ม
มีหลายแบบ
อันนี้น้ำจิ้มอะไรฮะเนี่ย
อันนี้เป็นน้ำจิ้มแจ่วน้ำจิ้มแจ่วอันนี้น้ำจิ้มไก่
แจ่ว ไก่นะฮะ
อันนี้ซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มปิ้งย่าง
ซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มปิ้งย่าง
จิ้มอันนี้ยากินิกุ
อ่ะ
น้ำจิ้มโบราณ
พึ่ง
เนาะโอเคแล้วก็เป็นพวกเครื่องปรุงน้ำจิ้มมีข้าวคั่วมีพริกกระเทียมหอมซอย
อ๋อ ครับ
เนี่ยเต็มไปหมด
โหเยอะแยะไปหมดเลย
นี่เรามาเทสกัน
อ่า
รสชาติดีจริงไหมของสดใหม่อร่อยจริงไหมอ่าสมคำร่ำลือหรือเปล่า
โอเค โอเคได้ อ่ะ ลุยเลยลูก
อันนี้เอาอะไรลูก
เอาอะไรก่อนลูก ชิมก่อน ชิมก่อน ชิมก่อน
อันนี้เอาอะไร
ขอเนยด้วยเนยเนยเนยในกระทะ
มาม่า เอาอะไรก่อน
เอาอะไรก่อนลูกอ่ะ
เดี๋ยวแม่จะ ย่างให้
ต้องใส่เนยไหมต้องใส่เนยปะ
ใส่ใส่เนยเขาบอกว่าขอเนย
ใส่เนยก่อนไหม
โอ้
ใส่เนยป่ะ
อ่ะทุกคนครับ ก็วันนี้นะฮะทุกคนครับก็เฮียเขาใจดีนะฮะเฮียเขาแบบว่าเขาติดตามอ่าติดตามผมอยู่นะฮะติดตามดูรถดูอะไรเงี้ยเขาก็ชอบเรื่องรถนะฮะวันนี้เขาก็ได้เอ่อดูคลิปของน้องผึ้งนะเขาก็เลยเจอวันนี้ก็โอ้ได้ถือว่าได้โอกาสมาที่นี่ก็เจอเฮียเฮียเขาเลย
อันนี้ก่อนใช่ไหมลูก
support ให้เฮียก็เลยแบบว่าโอเคกินไปเลยวันนี้ฮะเดี๋ยวเขาดูแลให้
ทำได้ไหมคะ
ทำได้ไหมครับ
เออโอ้ย <laughs> นี่ตกใจ
โอเค อันนี้คือต้มใช่ไหมอันนี้คือต้มใช่ไหม
เอาไหนใส่ อันนั้นต้ม
อ๋อต้ม
เดี๋ยวเราอยากทานอะไรเราก็หยิบแล้วก็ไปปิ้งไปย่างได้เลย
โอเคครับผมเฮียครับ
อ่า
เฮียผมว่าพอแล้วนะฮะเดี๋ยวทานไม่หมด
เยอะ ทำไม่หมด
<laughs> เดี๋ยวทานไม่หมด
ไม่เป็นไร
ครับผม
เอาเอาเอา เอา เนยใส่เนยก่อน
อ๋อต้องใส่เนยใช่ไหม
ใช้เนยใช้เนยลงไป
อ๋อใช้เนยก่อน
ใช้เนยลงไปเลยนี่เป็นกระทะย่างเนยนะฮะ
อ๋อ
เรามีกระทะย่างเนยมีหม้อชาบูแล้วก็มีเตาหมูกระทะเดี๋ยวกินได้ครบแบบเลยชิมให้ได้หลากหลายรสชาติ
อ๋อโอเคครับ ครับผมครับ
ใส่เนยให้มัน
เป็นไหมเนี่ยทำเป็นไหมเนี่ย
ใส่เนย
ใช้มันหมูที่ย่างวางแล้วก็
อ๋ออันนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ก็จะย่างอันนี้
อ๋อโอเคครับผมครับได้ครับ
มันจะคนละหลากหลายหลากหลายอารมณ์
ไหนลุงลองชิมชิ้นหนึ่งนี้สุกยัง ลองชิมน้ำจิ้ม
ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วไหม มีข้าวคั่วด้วยนะคะมีพริก
นี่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 
นี่ไงใส่น้ำจิ้มแจ่ว
อะไร เอาใส่น้ำจิ้ม
เฮลี่ชอบเนยกลิ่นเนยหอมมากเลย
อืมหอมน่ากินมากเลย อะอะไรนะฮะ ชีสเหรอครับ
ชีส
อ๋อ
เฮลี่ตื่นเต้น
นี่ชีส
ใจหมดเลย เฮลี่ชอบชีสอันนี้ใส่หมูหนูอะ
โห ชอบชีสใช่ไหมเนี่ย
เฮลี่ตื่นเต้นชีส
แต่แต่แต่ลุงไม่ค่อยตื่นเต้นเท่าไหร่นะ
ตื่นเต้นแล้วเหรอ
<laughs> ชีส
อ่ะ
อ๋อครับผมครับ ไหนแบบลองไม่ชีสดูดิไม่ชีส
เฮลี่ตื่นเต้นมีชีส ลองชิม
แต่ลองชิมกันนะครับ นี่เลยนะครับ
มีทั้งเนยมีทั้งชีส เฮลี่ตื่นเต้นมาก
โห ทุกคนนี่นะฮะ เนื้อติดมันนะครับ
โอ้
จะร้อนปากไหมเนี่ย
เฮลี่เดี๋ยวแม่เออเอาซอสโอ้เฮลี่จะเอาซอสดำอ่ามา เดี๋ยวแม่ไปเอา นี่ก่อน ชิมก่อน
อืม อร่อย อร่อยมากอร่อยมาก แฮร์รี่ลองชีสดิลูกลองชีสดิ
ยังไม่สุกยังไม่สุก
อืมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อร่อยอร่อย อ่ะลอง อ่ะคำใหญ่ๆเป่าก่อนเป่าก่อนลูก เป่าก่อนอ่า เป่าเป่าเป่าเดี๋ยวลวกปาก แล้วบอกท่านผู้ชมด้วยว่าอร่อยไหม อ่ะ แล้วก็บอกท่านผู้ชมด้วยว่าให้มาอุดหนุนลุงไปเยอะ
อร่อยมาก
ๆอ่ะขออีกคำหนึ่งอีกลองลองทีหนึ่ง อร่อยไหมลูก
เดี๋ยวพี่จะเผ็ดแบบพอไหมลูก ชีสอร่อยมากเลย
อ่ะบอกให้ทุกคนมาอุดหนุนลุงเยอะๆลุงจะได้ขายดีๆลุงจะได้มีมีกำไรเยอะๆลุงจะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วย บอกท่านผู้ชมด้วยลูก มาอุดหนุนลุงเยอะๆนะคะ
มาอุด
พูดไม่ถูก
อร่อยตัวเนี้ย
เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไม่ไม่ปรุงเนาะเดี๋ยวลองชิมน้ำซุปก่อน
อร่อยน้ำซุปเขาอร่อยค่ะ แต่หอม
อืมได้เลยนะได้ได้หอม อันนี้คือผมยังไม่ปรุงนะเนี่ย
หอม ค่ะ
เดี๋ยวลองเอ่อ ลองนี้นะครับ ลองเนื้อ กับน้ำจิ้ม ร้อนนะฮะ อันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มแจ่ว
น้ำจิ้มแจ่วค่ะจะเข้ากัน
นี่ฮะ อืมหอม อร่อยอร่อย แฮร์รี่ไม่พูดเลยแฮร์รี่อ่ะ เงียบเลยแฮร์รี่ โอ้โหจริงจังกับชีสมากเลย อร่อยอันนี้อันนี้จะออกหวานๆนิดนึงนะฮะน้ำจิ้มอ่ะ แฮร์รี่อร่อยไหมเพิ่งเป็นไงบ้างอร่อยไหม
อร่อยค่ะอร่อย
ไปทุกคนครับเดี๋ยวก็ เอ่อเดี๋ยวไปขอบคุณเอ่อคุณลุงก่อนเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปขอบคุณลุงก่อนเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยววันหลังเรามากินใหม่เนาะ ไป ไป โอเคเป็นเป็นไงบ้างวันนี้อร่อยเนาะ ถูกใจไหมชีส เดี๋ยววันหลังพามาใหม่เนาะ พี่โชครับ เดี๋ยวผมกลับก่อน ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่โชมากนะที่เอ่อ
ครับยินดีด้วยความยินดีเลยครับน้องผึ้ง
แต่อาหารอร่อยมาก
หนูเฮนรี่
เพราะน้องแฮร์รี่นี่ชอบมากเลยชีสชอบมากเลย
เพราะ ชอบไหม อร่อยเลยนะ
อร่อยมาก
ใช่ พอดีวันนี้
ยิ้ม ยิ้มไม่หุบเลยเนี่ย
ยิ้มไม่หุบเลยวันนี้เรามาทานบรรยากาศเย็นชุ่มฉ่ำมากเลยฝนตกตลอดเลยเนาะ
ช่วงนี้ก็ฝนตกฮะช่วงนี้ก็ฝนตก
ฝนตกตลอดใช่ใช่ใช่ฝนตกตลอด
ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่โชด้วยสำหรับวันนี้ที่ดูแลดูแลผมแล้วก็ดูแล
ครับ
น้องผึ้งกับน้องแฮร์รี่นะฮะโอ้โหดีใจดีใจ
ครับผมเนี่ยติดตามมานานไม่เคยเจอตัวจริงเลยวันนี้
ดีใจมาก
ถือว่าโชคดีเราเคยเจอกันแต่ในจอในช่อง YouTube เนาะ
ครับ
ช่องคุณ Tee Pattaya
ครับ
นะครับ
ก็ยังไงแล้วแต่ฮะทุกคนครับอาหารที่ผมชิมวันนี้นะฮะผมบอกเลยว่าตั้งแต่ผมไปชิมไปทั่วนะผมบอกเลยว่าร้านนี้ฮะร้านติดมันร้านของพี่โชฮะถือว่า สุดยอดเลยแล้วก็น้ำจิ้ม แซ่บเลยนะฮะนี่คือคือเป็นคนทำกับข้าวอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะ อย่างพวกกับข้าวแล้วเขาทำอยู่แล้วแต่ว่ารสชาติโอเคไหม
น้ำจิ้มนี่เราใช้น้ำมะนาวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะฮะของเรานี่เราไม่มีใช้เราใช้วัตถุดิบเนี่ยของเราอย่างดีอย่างดีอย่างดีเลยถ้าไม่ดีเยี่ยมเราไม่เอา
อ๋อ ครับ ถึงว่ารสชาติอะ ถึงว่ารสชาติมัน มันกลมกล่อมมากเวลาใส่ไปในปากโอ้โหรู้สึกแบบ
ใช่ครับ
นะ รู้สึกอร่อยมากยังไงก็ต้องขอบคุณเฮียนะฮะ
ครับ ครับครับขอบพระคุณนะครับ
ขอบคุณมากเลยครับผมครับ
ผมฝากนิดนึงร้านผมเนี่ยโต๊ะเยอะหน้าไม่งอรอไม่นานนะครับเห็นคนเยอะๆไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวว่ามาแล้วจะไม่มีโต๊ะนั่งหรือว่าไม่ได้โต๊ะคอนเซ็ปต์ผม
โอ้โห โอ้คอน คอนเซปต์ คอนเซปต์
โต๊ะเยอะหน้าไม่งอรอไม่นานไม่อร่อยให้ทานฟรีถ้าของไม่ดีผมคืนเงินนะครับฝากหน่อยนะครั่บวันนี้เล็กๆน้อยๆอยากจะ
นี
ให้ หนูเฮนรี่ไป
เฮลลี่
เฮนรี่ มีสตังค์ไปซื้อขนมกินเนาะอ่าเดี๋ยวดูว่าคุณลุงมีเงินอยู่กี่บาท
โอ้โห โอ้โห
คุณลุงก็มีอยู่ไม่กี่บาท
สุดยอดเลย
เอางี้แล้วกัน คุณลุงขอไว้ ขอไว้ซื้อขนมคุณลุงสักร้อยกว่าบาทเนาะวันนี้คุณลุงมีเงินเล็กๆน้อยๆให้กับหนูเฮนรี่เนาะเป็นขวัญกำลังใจ คุณลุงขายดีมีกำไรเยอะๆเนาะเดี๋ยวคุณลุง
ครับ
คุณลุงให้ได้เรื่อยๆเลยนะก็ฝากอยากให้ทุกๆคนมา
อุดหนุน
อุดหนุนนะครับเผื่อผมมีกำไรในวันหน้าเนี่ยผมก็จะไป
นะครับ
ทำอย่างพี่เต้
ครับครับ
ช่วยเหลือสังคมกลับคืนตอบแทนไป
ก็ทำที่เราทำได้ครับ
ทำที่เราพอทำได้ใช่
คือทำแล้วเราไม่เดือดร้อนนะเฮียทำแล้วเราไม่เดือดร้อนเราก็ทำ
ครับครับครับ วันนี้ ขอให้หนูเฮนรี่เอ่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่เจริญก้าวหน้าแล้วก็มีความสุขในชีวิตมีความ สมหวังสมปรารถนาในทุกสิ่ง
ครับ
นะครับก็คุณลุงขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ที่อยู่เคียงข้างกับหนูเฮนรี่แล้วก็น้องผึ้งด้วยให้เราเข้มแข็งสู้ๆเนาะเออใช่ได้ข่าวว่า
ตอนนี้ก็ขับโบ๊ทขับโบ๊ทอยู่ ขับโบ๊ทใช่ใช่
ขับโบ๊ทอยู่แล้วก็ขับไปตอนนี้คนรู้จักเยอะเลยนะคนรู้จักเยอะเลยเออใช่
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็อยากให้ทุกคนมาอุดหนุนน้องผึ้งแล้วก็
น้องผึ้งด้วย
มาอุดหนุนเฮียโชด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเฮียโชขายดีผมเชื่อว่าเฮียโชเนี่ยสามารถที่จะช่วยคนได้อีกเยอะเหมือนกันนะครับ
ครับ โอ้ด้วยความยินดีด้วยความยินดีเลยครับ
ครับผมครับ นะฮะ ก็อยากให้ทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ฮะให้ผมถึงล้าน
ฝาก
sub นะฮะทุกคนครับถ้าเกิดว่าผมถึงล้าน
ครับ
sub แล้วนะฮะผมก็สามารถที่จะทำรายได้มากกว่านี้นะฮะทุกคนครับยังไงก็ต้องขอบคุณเฮียมากนะฮะสวัสดีครับ
ครับ ครับ ฝากด้วยนะครับติดมันสาขาพัทยานะครับเราอยู่ถนนเลียบมอเตอร์เวย์สายเจ็ดนะครับ
ครับ
ทางปากทางเข้าโรงเรียนสาธิตเมืองพัทยาสิบเอ็ดนะครับผมลานจอดเรามีสองข้างนะครับถนน ร้านเราเนี่ยติดยาวถึงถนนเลียบทางรถไฟเลยนะครับ
ที่จอดรถก็สะดวกสบายเนาะ
ยังไง ครับผมใช่ครับยังไง
ได้ยังไงก็ต้องขอบคุณเฮียมากนะ
ครับครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ ครับผมครับ อ่าไป โอเคครับเฮีย
ครับ
สวัสดีครับบ๊ายบายทุกคน ครับสวัสดีครับ